บายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย สำบายดีเนาะ ทางน้องเพิ่นดีใจพี่น้องเนาะ อยู่ซื่อบ่เป็นว่าซั่นเนาะ เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่าพักผ่อนก่อนก็บ่ฟังพี่น้องเนาะ มีแต่อยากเฮ็ดอย่างเดียวบัดนี้ เอ้าว่ะเนาะ ทางเฮาก็มาถ่ายบรรยากาศตอนทางอันน้องนงเนาะ เพิ่นสิมาทำความสะอาดอยู่บริเวณแถวเลินเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ก็ถือว่าเต็มโตเลยเนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮ็ดได้เต็มที่เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็เป็นที่เป็นทางของทางน้องนงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ โดย น้องเดือนสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย โดย บัดนี้ถึงที่เจ้าแล้วบัดนี้เนาะ ถึงที่เจ้ามาช่วยน้องนงเด้อบัดนี้เด้อ เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่ที่บ้านของเอื้อยเวียงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ทันได้พากันกลับพี่น้องเอ้ย หลังจากเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฮาเนาะได้เฮ็ดใบซื้อขาย แล้วก็กินข้าวกินน้ำ บัดนี้พักผ่อนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลุยงานต่ออีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องนุ่งเพิ่นก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ พักผ่อนแป๊บเดียวก็อยากมาเฮ็ดอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นดีใจเนาะล่ะเนาะ สบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย สบายดีเนาะ ทางน้องเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ซื่อบ่เป็นว่าซั่นเนาะ เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่าพักผ่อนก่อนก็บ่ฟังพี่น้องเนาะ มีแต่อยากเฮ็ดอย่างเดียวบัดนี้ เอ้าว่ะเนาะ ทางเฮาก็มาถ่ายบรรยากาศตอนทางอันน้องนงเนาะ เพิ่นสิมาทำความสะอาดอยู่บริเวณแถวเลินเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ก็ถือว่าเต็มโตเลยเนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮ็ดได้เต็มที่เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็เป็นที่เป็นทางของทางน้องนงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ โดย น้องเดือนสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย โดย บัดนี้ถึงที่เจ้าแล้วบัดนี้เนาะ ถึงที่เจ้ามาช่วยน้องนุ่งเด้อบัดนี้เด้อ เดิ่นเจ้าน่ะแปลนเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
โดย
ทางนี้ยังหลายอยู่พี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ทางนี้นี่สิฮกกว่าทางนั้นเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็สิหลายอยู่พี่น้องเนาะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเด้อล่ะเด้อ
โดย
เฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยก็แล้วเองดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อนำมื้อนี้แหละหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแนมไปทางอันของเอื้อยเวียงเพิ่นนี่ก็ต่อนำเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่เป็นโพนบัดนี้เนาะ อยู่บ้านนี่บ่มีบ่อันรถนั่นล่ะ รถหลุดอีหยังน่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
แบบว่าคันว่าคนจ้างหลุดไฮ่หลุดนาได้ซะ ไปหลุดอยู่ไสซะ
มีแต่คนแถวนากุดจานไปหลุด
แบบว่าจ้างคนแถวบ้านนากุดจาน
โดย
มาหลุดให้เนาะ
โดย
โดย ยามนี้เพิ่นก็มาได้อยู่บ่ยามนี้ก็
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ แล้วแต่เฮาแบบว่าจ้างเพิ่นสิเนาะ
โดย
โดย โดย ระวังเด้อ พันผ้ากันเด้อ อย่ามาพันมือตัวเองแน่เนาะ <laughs> ผ้าที่ว่าบ่าวซื้อมาเด้ซะ ใช่อยู่บ่ เอาพุ่นบ่ โอ้ โดย โดย เอา ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเริ่มต้นจากหม่องนี้ก่อน มันมีฮ่มแน่หั้นนะ ก็สิว่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย แม่สบายดี โดย ผู้เนาะ บ่ยอมหยุดเลยพี่น้องเพิ่นก็เนาะ บาดนี้ อ๋อ ดีใจนะแม่เนาะ
โดย
ผู้เพิ่นก็พันตรงพันตอออกพี่น้องเนาะ เป็นอันกอหน่อไม้เนาะ ระวังเด้อแม่เด้อ พันเด้อ ไม้ ย่านมันโพ่งใส่ตาเนาะ โตพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกอหน่อไม้อันไผ่ตอนนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีหลาย FC เพิ่นบอกว่ากอไผ่นะบ่ตัดออกก็อย่าว่าซั่นเนาะ เพราะว่ากอไม้ไผ่นี่นะ มันบ่ใหญ่ทำไมเนาะ
โดย
มันบ่แม่นหน่อไม้แบบว่า หน่อไม้อิหยังเกาะ อันเพิ่นหน่อไม้อันนี้นะ หน่อยอดมันบ่ใหญ่อันนี้น่ะเนาะ
มันน้อย
มันน้อยอะนะ โธ่ พี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ เพิ่นก็เป็นที่เป็นทางของตัวเองแล้วก็เฮ็ดเลยบาดนี้เนาะ ค่อยปัดค่อยกวาดไปก็แปลนเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ ผู้ทางสาวพ่อเพิ่นก็ โดย สบายดีพ่อ
โอ้ย สบายดี
โดย โดย โอ้ย ใกล้ไฟแท้นี่ ฮ้อนเด้นี่เนาะ <laughs> เฮ็ดอยู่ไกลๆ ก็กองไฟก็ได้ <laughs> แต่ว่าฮ้อนเด้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวกินน้ำแล้วแหละเนาะ บาดนี้พากันกินแกงหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ทางน้องนุ่งเพิ่นแกงหน่อไม้ อีหล่าเจ้าบ่แกงหน่อไม้มื้อนี้นะ
น้าสาว
อ๋อ ผู้เจ้าของที่เพิ่นน่ะบ่
โดย
บ่แม่นเจ้าของที่แล้วบาดนี้เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ทางอันเอื้อยหยังเพิ่นชื่อเพิ่นน่ะล่ะ
วัน
หึ
วัน
วัน
โดย
เออ เพิ่นแกงหน่อไม้แซ่บดีมื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่แซนสดจนเบิดน้ำเนาะ หากตอนช่วงกินข้าวนะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ โธ่ ว่ามาหาทางน้องเพิ่นเนี่ย ได้กินแกงหน่อไม้เรื่อยอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาช่วงนี้นะ ทางน้องเพิ่นก็ตอนเช้าเพิ่นสิพากันไปหาหน่อไม้ซะก่อน แล้วก็มาแกะมาหยังไว้เตรียมแกงไว้กินตอนช่วงเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องนุ่งเพิ่นก็อยากเปลี่ยนเมนูอยู่บ่ล่ะ
โดย อยากเปลี่ยนอยู่แต่บ่มี
อยากเปลี่ยนอยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ โดย เนาะ เจ้าอยากกินหยัง
อยากกินซอยจุแบบ
แบบใด แบบใดก็
ซอยจุ
ซอยจุ ซอยจุก็กินบ่เจ้ากะ ป๊อโต้ บ่ธรรมดาแล้วซั่นเนาะ
อ้ายกิน
เออ เพิ่นอยากกินแบบซอยจุพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวทางบ่แสนสิซื้อมาสู่น้องเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ โต้ เพิ่นก็อยากกินอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่ายังบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่เรื่องซี้นเรื่องไข่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าทางใดได้พี่น้องเอ้ย คันว่าบ่มีเงินก็บ่ได้กินพี่น้อง มันก็แพงแน่เนาะ โดย สบายดีเอ้ย โอ้
หลายคนเนาะ
หลายทางนี้เนาะ
โดย มันก็จะน้อยเพิ่นก็แล้วแล้วนี่
แม่น
เอื้อยน่ะมีแต่น้องๆ ผู้เดียว
อันนี้หลายคนแล้วบัดนี้เนาะ
มีเพิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ แม่น แม่น ผู้
มื้ออื่น
ผู้ดูกลัว
โดย มื้ออื่นสิหาซื้อเสียมซื้อหยัง
ซื้อเสียมบ่
แม่น ซื้อให้เพิ่น
อ๋อ
ซื้อให้คันเพิ่นยังบ่มีก็ได้
เพิ่นยังมีเสียมเนาะ
โดย
ตอนนี้เพิ่นยังเอา
อันนี้เอื้อยก็อยากซอยเพิ่นอยู่ แต่มันก็ยังบ่มีเครื่องมือ
<laughs> เครื่องมือยังบ่ครบเนาะ
แม่น เครื่องมือยังบ่ครบอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เตรียมหยัง
เอา ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้เฮาก็
แม่น
ยังบ่ได้กะเตรียมหยังมาเนาะ มีแต่ว่าเอาอุปกรณ์ที่ว่าทางเฮาเฮ็ดอยู่พุ้นน่ะมาเฮ็ดปกไปก่อน
แม่น แบบนี้มันก็ต้องแบบมีขวานมีหยังอันนั้นเนาะ มีขวานนำ แล้วก็มีเสียมจกนำเนาะ
ขวานบ่
ค่ะ ขุดแบบนี้เด้
ขุดก้นเลยบ่เอ่ย
แม่น
คันเฮาตัดออกบ่ได้บ่ ตัดออกบ่ มันบ่คักบ่
มันบ่คักอะ แบบมันย้านมันบ่
อ๋อ คันว่า คันเฮาก้นนี่
เอื้อยก้นแน่น่ะ
ถ้าเฮาก้นนี่มันสินั่นเลยเนาะ
แม่น มันสิบ่มีเลยนะ มันสิแปะแล้วก็แปะแล้วบาดเดียว
มันก็บ่ขึ้นมาอีกเนาะ
โดย อันนั้นจ่งไว้เฮ็ดพื้นนะลูก บ่จูดเด้อ เอาสิออกมาพี้ เอายังสิดังฟืนดังไฟ
แม่น มีแต่ว่าโตอันว่ามันยาวน่ะ เอามาโฮมไว้ มาโฮมไว้นี่ก็ได้เนาะ
โดย
มาโฮมไว้แล้วก็
โฮมไว้บ่ได้บ่นึง เอาไว้เฮ็ด
โอ้ เนาะ บ่ สำบายดี สบายดี เป็นไดบาดนี้ ฮะ สิเมือปะแล้วบ่บาดนี้
สิเมือปะแล้ว ได้เงินแล้วเด้
โอ้ บ่ย้านบ่
ฮะ บ่เป็นหยัง เมือแต่เว็นแหละ คันค่ำจักหน่อยเพิ่นสิ คนสิหลับ
อย่าปากดังเลยเด้อ <laughs> ปากดังเลยเด้อ ให้หมู่ส่งบ่
บ่ ได้แล้ว บ่แสนเกรงใจ
โอ้ย เกรงใจอีกเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้ว เกรงใจ
เออ เนาะ ระวังได้เนาะ เมือผู้เดียวซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ โต เอา ผมขอบใจทางเอื้อยเพิ่นหลายๆ เด้อ
ขอบใจคือกัน
โชคดีเนาะ
โดย
เฮงๆ โชคหมานร่ำรวยเด้อ
สาธุ
<laughs> ขอมุกขอบใจหลายๆ ที่ว่าคิดเห็นทางเอื้อยทางน้องเพิ่นเนาะ แบ่งปันให้กันอยู่เอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือที่นี่อยากขายแต่โดนแล้วแม่นบ่นี่น่ะ
โดย อยากขายแต่โดนแล้ว
อ๋อ แต่ว่าเฮาแบบยังบ่มีโอกาสได้ว่าได้ขายเนาะ โดย ยังบ่มีผู้ซื้อสินะ ว่าอะไรกันเนาะ โอ้ อ๋อ โธ่ โอ้ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
เฮ็ดเวียกหนักแต่ละเจ้าเนาะ เป็นจังได๋ คือว่ามีโรคประจำตัวเนาะ ไปต่อยามาน่ะบ่
โดย หมดแล้ว ทันได้ไปอยู่
<laughs> ยังทันไปอยู่เพิ่นว่าเนาะ
ก็ได้ว่าซั่นเด้อ
โดย โดย โชคดีเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบใจเช่นเดียวกัน เดินทางปลอดภัยเนาะ
โดย เช่นกัน
เนาะ จังไดก็ออกมาดิ้นนำกันได้เด้อ โดย ขายได้ก็ได้เนาะ <laughs> เออ พี่น้องทางนี้ ป๊าโธ่ ยังแลดอยู่ได้หลายแถวนี้ ผู้ไปหาเฮ็ดอยู่แถวโฮมพุ่นก็ได้ <laughs> แดดก็บ่ย้านบ่ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย เจ้า กวาดขี้หยุ่มขี้เหงื่อนำแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะทางเอื้อยเวียงเพิ่นมา พากันมาถางเนาะ ถางหยังออกแล้วก็ยังบ่ได้แบบว่าปัดกวาดคือทางนั้นเนาะ ทางนั้นน่ะแปนเบิดแล้วทางนั้น ทางที่ของเอื้อยเวียงเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ทางนี้บัดนี้เนาะ ทางเฮายังบ่ได้แตะต้องแบบว่าปัดกวาดว่าซั่นซะเนาะ ดีใจทางน้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็อยากเฮ็ดว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ อยากปัดอยากกวาดให้มันแปน ทาง FC เพิ่นก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้องมาหลายพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ชมเชยทางน้องเพิ่นที่ว่าเป็นคนดุคนหมั่น เฮ็ดสู้บ่ถอยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่ว่าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบสู้ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าทางบ่าวแสนก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆ แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยก็พักผ่อนก่อนเด้อหล่าเด้อ เมื่อยก็พักผ่อน คันว่ามีแฮงก็จั่งมาเฮ็ดต่ออีกเนาะ เพราะว่ายังอีกโดนอยู่ดอก เพื่อสิแล้วนี่นะ พวกนี้มีแต่ตอใหญ่ๆ <laughs> ไปๆ ค่อยปวดไปหลายเนาะ แบบว่าบ่ต้องรีบร้อนเนาะพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็อยากจ้างให้ทางน้องเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีงบแบบว่ามาดันมาหยังให้นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าท่านใดเนาะอยากชดช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวของทางน้องนุ่งเพิ่นก็ช่วยเข้ามาได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องหรือว่าสิให้บุกเบิกบ่ เฮาก็สิได้ติดต่อหารถมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันสะดวกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็จั่งสิบ่ได้แบ่งเบาเหื่อแฮงทางน้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ขุดไง่ตอกุนก่อนกุนก่อน <laughs> โดยทางเอื้อยเนาะ เอื้อยน้องนุ่งสบายดี โดยใช้ลูกกัน ลูกชายบ่?
ລູກຊາຍນອນ.
นอนบ่? ໂດຍ. ລູກສາວກໍມານຳບໍ່ມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ເພິ່ນນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ ຜູ້ນັ້ນເພິ່ນບິດອູ່ຢູ່ <laughs> ລະວັງເດີ ພັນພ້າເດີ ໃກ້ກັນໄດ້ເດີ ຫຍັບອອກຈາກອີກຈະກໍໄດ້ ຢ້ານວ່າໄມ້ພຸ່ງໃສ່ກັນເນາະ. ເກັບກວາດຄາວດຽວແປນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ກະເນາະ ແຕ່ວ່າອຸປະກອນເຄື່ອງມືເພິ່ນນະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄົບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄົບ ແບບວ່າເປັນພວກຈອກພວກສຽມບໍ່ຊີ້ນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄົບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນີ້ກໍຍັງເອົາມືຮຸບ ຍັງເອົາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ເນາະ. ເມື່ອຍກໍພັກຜ່ອນນຳເດີພໍ່ເດີ <laughs> ເມື່ອຍກໍພັກຜ່ອນນຳ. ເອົາ ດີໃຈແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນທີ່ເປັນທາງເພິ່ນເອງເດ້ ມີແຕ່ວ່າພາກັນນັ້ນປັດກວາດເອົາໃຫ້ມັນແປນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄັນວ່າເລື່ອຍຫວຽດເຮົາໄດ້ຈະເລື່ອຍ ຄັນວ່າເລື່ອຍເອົາມາປາດມາຫຍັງນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຕ້ອງກົ້ນຢ່າງດຽວ?
ແມ່ນ.
ຕ້ອງກົ້ນຢ່າງດຽວເນາະ.
ຕ້ອງກົ້ນຢ່າງດຽ ໃສ່ແບບໃສ່ຄວັນກັບໃສ່ອັນສຽມຈົກຫັ້ນເນາະ.
ອັນຄືວ່າລົດອັນ ເອີ້ນຫຍັງ ລົດຟອດເນາະ.
ໂດຍ.
ມາດັນຄາວດຽວໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຄາວດຽວແຫຼະ ໂອ້ຍ ຄາວດຽວ <laughs> ລົດຟອດມາ ດີໃຈ ຫຸ້ມໆເລີຍ <laughs> ດີໃຈແລ້ວ ລົດຟອດມາ
ເພິ່ນມາດັນໃຫ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຕໍ່ນຳມື້ນີ້ຄູ່ເຍື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກ້ຽງໄປເລີຍແລ້ວນີ້.
ຫາກມີຜູ້ຈ້າງຢູ່ບໍ່ໃນບ້ານກະ?
ໂອ້ຍ ຄືບໍ່ເຫັນລົດ.
ບໍ່ເຫັນມັນບໍ່?
ມີກັບບ້ານຜູ້ກາງນ້ອຍ.
ບ້ານອື່ນມັນບໍ່?
ຫັ້ນເດ້ ລົດເພິ່ນຕາຍແລ້ວບໍ່ມີ.
ໂອ້ ເພາະວ່າທາງ FC ເພິ່ນກະ
ໂດຍ.
FC ຄອມເມັນມາຫຼາຍຢູ່ຫັ້ນນະ ວ່າ ໂອ້ ບໍ່ແສນຄືບໍ່ຈ້າງວ່າຊັ້ນນະ ເຮົາກະມັນຍັງບໍ່ມີງົບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອບໝາຍວ່າ ແມ່ນ ຝາກເງິນຝາກຄຳມາ
ໂດຍ ແມ່ນ
ໃຫ້ເຮົາເຮັດ ເຮົາກະເຮັດໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າກະຍັງເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ກໍມີແຕ່ວ່າເຮົາກະພາກັນ
ແມ່ນໆ
ປັດກວາດເອົາເນາະ.
ໂດຍ ຄ່ອຍອະນາໄມໄປ
ໄປ.
ໂດຍ.
ມັນກະປະຢັດງົບໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອ້ ກໍຄືທາງຄວາມຝັນນ້ອງນຸ່ງເພິ່ນຕອນນີ້ກະ ເພິ່ນວ່າກໍຢາກມີເຮືອນມີຊານຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນທີ່ວ່າຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນຂອງທາງປູ່ກັບຍ່າເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງບໍ່ມີເຮືອນຊານຂອງຕົວເອງຄືກັນ ໄປກັບທາງເອື້ອຍວຽງນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍວຽງເພິ່ນກໍອຸບຫອມມາຢູ່ນີ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປຸກກະຕູບກະ ໂທ້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຝົນບໍ່ນັ້ນລະບໍ່ບັດນີ້ເອື້ອຍ? ໂອເຄແນ່ລະບໍ່ບັດນີ້ ໄຄແນ່ລະບໍ່ຝົນ?
ໂດຍ ຕົກກະ ໄຄແນ່ແລ້ວ ມຸງກະສັງກະສີໄຄແນ່ແລ້ວ. ຕິດກະບໍ່ໄຫຼ ແລ້ວກະໂຍດລົງມາ ແລ້ວກະເອົາໄມ້ຍູ້.
<laughs> ໂດຍ.
ໄຄແນ່ແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດເນາະ ປັດກວາດໄປເລື້ອຍ ມັນກໍຍັງອີກຫຼາຍ ໂດຍ ອີກຫຼາຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເບິ່ງ
ໂດຍ ຫຼາຍ ເຈົ້າກໍບໍ່ກວາດໄປ
ເບິ່ງຕໍ່ນີ້ ໂອ້ຍ
ອັນນີ້ ຜູ້ໃດກໍດີ ກວາດໄປກ່ອນນີ້ ເຮົາຈູດໄປເລີຍ.
ຕໍ່ນີ້ກໍໃຫຍ່ດີເນາະ.
ຕໍ່ມັນໃຫຍ່. ແບບນີ້ຖ້າເປັນໄປໄດ້ ເຮົາຕັດເຮັດຫຼັງຫົວລູກເອີຍ.
ແມ່ນ.
ມີຂວານມີຫຍັງນະ ຕົວນັ້ນກໍເອື້ອຍຕັດແລ້ວ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ອັນນີ້ຕົ້ນຫຍັງເອື້ອຍນີ້? ຕົ້ນດູບໍ່?
ແມ່ນ ຕົ້ນດູ.
ໂອ້ ຕົ້ນດູນີ້ບໍ່ຕັດໄດ້ ຕົ້ນດູນີ້ເນາະ.
ຕົ້ນດູນີ້ບໍ່ຕັດແລ້ວ.
<laughs> ໄມ້ນີ້ມີລາຄາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຮົ້ວທາງນັ້ນນີ້ ຮົ້ວທາງໜ້າ ທາງໜ້າທາງນີ້ ຢາກເພຮົ້ວທາງໜ້າທາງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເພແລ້ວເນາະ. ຕ້ອງໄດ້ເສີມໃໝ່ເບິດ.
ເສີມໃໝ່ເບິດເນາະ. ໂດຍ. ມີແຕ່ວ່າພາກັນປັດກວາດແລ້ວ ແລ້ວກະເຮັດຮົ້ວໃໝ່ບັດນີ້ເນາະເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ເຮັດຮົ້ວ
ພາກັນເຮັດຮົ້ວໃຫ້ມັນດີ ແລ້ວກະ ໂດຍ ເຮັດເຫຼື້ອມກັນເລີຍເອີຍ ຮົ້ວ.
ແມ່ນ.
ທັງຂອບໆຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ທັງຂອບໆກໍເຫຼື້ອມໃສ່ກັນເລີຍ.
ເຫຼື້ອມກັນເລີຍ ແລ້ວກະ
ໂດຍ.
ເຮົາກໍພາກັນປູກບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ປູກຝັງອັນນີ້ໄວ້ກິນ
ນ້ອງນະ. ນ້ອງກໍເຮັດຄ່ານ້ອງນົງແຫຼະ ນ້ອງເດືອນກໍເຮັດຄ່າດິນນ້ອງເດືອນ.
ໂດຍ.
ລວມໆໃສ່ກັນ
ແບ່ງໜ້າທີ່ກັນເຮັດບໍ່ບາດນີ້?
ແມ່ນ ແບ່ງໜ້າທີ່ກັນເຮັດແລ້ວລະ.
ອ້າວ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕ່າງຄົນຕ່າງນັ້ນແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ຕ່າງຄົນຕ່າງເຮັດບາດນີ້ເນາະ. ມັນຫຼາຍໝ່ອງເຮັດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວຽກນະ ແຍກກັນເຮັດບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ໃຄຢູ່ດອກ ຢູ່ໃກ້ກັນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າເມື່ອຍກໍເອີ້ນໃສ່ກັນເອົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນບໍ່ໄຫວກໍ ເອົ້າ ເຈົ້າມາຊ່ອຍທາງຂ້ອຍກ່ອນ ແລ້ວກໍຂ້ອຍໄປຊ່ອຍເຈົ້າບາດນີ້. ແມ່ນ ແລ້ວໄປຈັບມາຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ນັ້ນນ້ອງເດືອນຍັງບໍ່ກ້ຽງຢູ່ໄດ໋ ຂອງແກ້ວອີຫຍັງຍັງຢູ່.
ຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພັກ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອະນາໄມຄັກເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ກະຊ່ອຍນ້ອງໆໄປກ່ອນ.
ໃຫ້ມັນເປັນ
ກໍລົງມື.
ແມ່ນໆ ຄ່ອຍເຮັດໄປ ຄືວ່າແຊນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພາກັນເມື່ອຍກໍພາກັນພັກກ່ອນເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ໃຫ້ມັນແລ້ວບາດດຽວເນາະ. ບໍ່ຄືລົດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລົດຄົນ ລົດຄົນນີ້ບໍ່ຄືລົດໄດ້ເນາະ. <laughs> ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຂະໜາດວ່າຍັງຊຸ່ມຢູ່ກໍຍັງໄໝ້ເນາະ ຝົນຕົກຢູ່ມື້ຄືນນີ້ກະ.
ແມ່ນ ແບບມັນແດດແລ້ວກໍ
ຂອງທາງພໍ່ຂອງນ້ອງນຸ່ງເພິ່ນກະເອົາມືຫຍາມໜ່ວງເອົາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຂາດກະຍັງບໍ່ຄົບ ຂາດມີອັນໜຶ່ງເນາະ ຂາດເນາະ. ກວ້າງເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດີ່ນເພິ່ນນີ້ກະ 23 23 ໄປທາງນີ້ນະ 23 ແລ້ວກະມາທາງພີ້ນະ 22 ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນຫຼັກຮົ້ວຫຼັກຫຍັງເພິ່ນພາມາຝັງມ້ຽນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍຍັງມີຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຕໃດຕົ້ນໃດທີ່ມັນໃຫຍ່ເຮົາກໍປະໄວ້ນີ້ກ່ອນ. ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຟ້າຮ້ອນບໍ່? ຮະ ອໍ ຟ້າຮ້ອນບາດນີ້. ມີຖົງແປ້ງນົວບໍ່? ຖົງແປ້ງນົວເບິດບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ຕອກໃສ່ກະປຸກໝົດເລີຍ. ມີແຕ່ອັນຕັດໄມ້ແລ້ວກໍເອົາແກ່ນເອົານະ.
ໃສ່ດີມເອົາບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດແບບນັ້ນແຫຼະແມ່ ເອື້ອຍກໍບໍ່ເປັນເວົ້າ ເຈົ້າເປັນເວົ້າຄືກັນ.
ເຮັດໄດ້ບໍ່? ເບິ່ງຢູ່ຫາ ເຮັດຊັ້ນບໍ່? ມາ ຕາມລົງບໍ່ບາດນີ້? ຜ້າ <laughs> ໄດ້ບໍ່? ລະວັງເດີ ຢ່າໃກ້ກັນເດີ ຄັນວ່າຟ້າຮ້ອນຈັ່ງຊີ້ເດີ ຢ່າປິ່ນໜ້າໃຫ້ກັນໄດ້ເດີ ຢ່າມັນເຈາະໜ້າຜາກກັນ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້ອງກັນຄວາມປອດໄພນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ ທາງບ່າວຊຽງເພິ່ນຊື້ຄາດມາໃຫ້ກະຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າໃຊ້ໄດ້ທົນອີ່ຫຼີ ຄາດເຫຼັກໂລດເນາະ. ຄັນແມ່ນວ່າດ້າມໄມ້ນີ້ ຖ້າວ່າໃຜເຮັດບໍ່ເປັນນີ້ກໍລອດແນ່ນອນ ດ້າມໄມ້ເນາະ. ໂດຍ. ນີ້ເພິ່ນຈອດເຊື່ອມມາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າກອງແກ້ວນີ້ມັນຊິຢູ່ທາງອັນ ທາງໜ້າພຸ້ນເນາະ ຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຟຟ້ານີ້ກໍ ໂອ້ເນາະ ຢູ່ໃກ້ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າມີໃນອະນາຄົດເນາະ ໃຫ້ມີເຮືອນມີຊານແລ້ວກໍແບບຍິງຕຶ້ມລົງມານີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເສົາໄຟເພິ່ນຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເລີຍ. ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງນັ້ນກໍເພິ່ນກໍຕໍ່ຈາກນີ້ລົງໄປພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຢູ່ໃກ້ກັນກັບອັນເດີ່ນຂອງເອື້ອຍວຽງເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຂົ້າໄປໃນບ້ານນີ້ກໍໄກເຕີບຢູ່ເນາະ ປະມານໄກເຕີບຢູ່ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິອອກມາຮອດເດີ່ນຂອງເອື້ອຍວຽງເພິ່ນ.
เอา ค่อยเก็บค่อยกวาดไปเด้อบัดนี้เด้อหล่าเด้อ เมื่อยก็พักผ่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปซื้อน้ำเย็นๆ มาสู่กินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เพราะว่าทางน้องๆ เพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ก็กินน้ำเย็นๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมาสู่เพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ทางน้องๆ เพิ่นเฮ็ดเวียกถ่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิไปซื้อน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาให้ทางน้องๆ เพิ่นพอได้มีแฮงพี่น้องเอ้ย กินน้ำเย็นๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณแม่ยายตาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าคิดเห็นแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางให้กับทางน้องนุ่งเพิ่นเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางแม่หลายๆ ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพเข้มแข็งเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ ในหน้าที่การงาน ขอให้อายุมั่นยืนมั่นยืนพี่น้องเอ้ย เอา ถ้าหากว่าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ ในการทางน้องเพิ่นพากันปัดกวาดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็สิพากันปัดกวาดไปเรื่อยๆ จนเท่าแปนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนี่สิหลายแน่เนาะ แล้วก็โพนนี่ก็หลายแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ไม้โตที่อะไรที่ว่ามันเป็นตาปะไว้ เพิ่นก็ปะไว้ก่อน เพิ่นยังบ่พาพันออกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้เห็นฮ่มเห็นเงาซะก่อนน่ะนะ เดี๋ยวสิบ่มีฮ่มนี่ โอ้ย ยากเลยพี่น้องเอ้ย คันว่าบ่มีฮ่มแล้วกินเลยเนาะ ปะไว้ก่อน ตัวใดมันต้นใหญ่หั้นนะพี่น้องเอ้ย พอได้ส้นฮ่มส้นเงาไปซะก่อนเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณทาง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางบ่าวแสนมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย